วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่เรามาเยี่ยมเกาะเต่ามันในนี้ รู้สึกว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้น รวมทั้งการก่อสร้างสิ่งต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สำคัญที่สุดก็คือขณะนี้ มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ให้ความรู้ทั้งความสะดวกทั้งหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ในนามชมรมชาวธรรมศาสตร์ระยอง ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักหมุดหัวใจ ปลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ปกแผ่ไป
ก็วันนี้เราก็มา อนุรักษ์ธรรมชาติกันนะครับ เรามาปล่อยเต่าแล้วก็มาปลูกหญ้าทะเล ในฐานะที่เราเป็นธรรมศาสตร์จังหวัดระยองนะ เราน่าจะต้องเน้นเรื่องการอนุรักษ์ให้เป็นเรื่องหนึ่งที่ให้จังหวัดระยองทำให้ระยองมีสิ่งที่ดีๆ เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ
พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกกา
การจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ โดยที่คณะที่เรามานะครับ ก็จะมีเด็กและเยาวชนอยู่จำนวนหนึ่ง การจัดกิจกรรมวันนี้เป็นการสอนให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ในการอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเลนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็มีการไปดูเต่านะครับ สถานที่อนุบาลเต่า รวมถึงว่ามีกิจกรรมในการปลูกหญ้าทะเลนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารของสัตว์ทะเลในอนาคตนะครับ แล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางชาวชมรมธรรมศาสตร์จังหวัดระยองเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำให้เด็กและเยาวชนนะครับ ได้รับความรู้รวมถึงมีการที่จะทำให้ส่งเสริมเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติของจังหวัดระยองเราครับ
ธรรมสถิตรวมจิตสมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ส่งศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน
สมาคมธรรมศาสตร์ของระยองนะคะ ก็ได้พาครอบครัวธรรมศาสตร์ทั้งหลายของพวกเราเนี่ยมาร่วมกิจกรรมจิตอาสานะคะ ดูแลเต่าทะเลแล้วก็ปลูกหญ้าทะเล แล้วก็มีโอกาสให้เด็กๆได้พักผ่อนดำน้ำได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว แล้วก็เป็นเวลาช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน เราก็หวังว่าปีต่อๆไปเราจะได้มาทำกิจกรรมที่ดีต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมเช่นนี้อีกค่ะ
วันนี้ได้รับโอกาสได้มาเป็นวิทยากรบรรยาย และก็ร่วมทำกิจกรรมดีๆ กับชมรมชาวธรรมศาสตร์ค่ะ จังหวัดระยองนะคะ กิจกรรมวันนี้ที่เราทำกันก็คือการปลูกหญ้าทะเลและการปล่อยเต่าทะเลนะคะ ปัญหาทรัพยากรตอนนี้ก็เป็นปัญหาโลกร้อนที่เราควรจะต้องช่วยกันดูแลนะคะ สัตว์ทะเลหายากก็น้อยลง อาหารของสัตว์ทะเลก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเราควรร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ
ดีใจมากนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับชมรมชาวธรรมศาสตร์ระยองนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่มาก็ได้ทำหลายอย่างเลยนะคะปลูกหญ้าทะเลได้ไปดูศูนย์อนุบาลเต่านะคะที่สำคัญวันนี้ได้มาดำน้ำดูปะการังด้วยนะคะก็ดีใจมากๆเลยเดี๋ยวปีหน้าอาจจะต้องมาอีก
สีเหลืองแดงจะยิ่งใหญ่ในตำนานเนื่องในการร่วมรักษามัคคี
ธรรมศาสตร์เราเนี่ย เราสร้างชื่อเสียงมาก ขอให้ทุกคนจงภูมิใจเถิดว่าเราไม่เสียแรงที่เราเหนื่อย ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนตัวแล้วผมก็ดีใจนะฮะ แล้วก็ไม่นึกว่า จะได้รับ เสนอชื่อจาก พวกเราให้เข้าไปรับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ ส่วนตัวแต่จริงๆนะก็คือผลงานของพวกเราทุกคน ธรรมศาสตร์ระยองนะฮะช่วยกันทำมานะฮะแล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็ขอขอบคุณครับ
เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ปกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างพิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ ทรงศักดิ์ศรี ให้ยิ่งยืน
โอเค เรียบร้อย ครับผม